แอบมองเธออยู่นะจ๊ะสองตัวเล่นอะไรกัน ถอยไปไหนถอยไปไหนเอามันเลย ลิงโก้ สนุกใจเลยมันแทะมันเลย เอาให้ขาดไปเลยนะลิงโก้นะ โอ้ยลิงโก้ก็แทะซันนี่ก็แทะแทะคนละมุมอ้าว สนุกกันใหญ่เลย ดีมากเลย ลิงโก้ จิกสกูตเตอร์เหรอลิงโก้จะเล่นหรือจะทำอะไรลิงโก้
ก็จะเล่นนะสิ
เอ้ามีเสียงเจ้าของสกูตเตอร์ด้วยนะ ว่ายังไงลิงโก้
ไม่ต้องเลย
<laughs> เขาไม่ให้เล่นนะลิงโก้นะ พี่ลินไม่ให้เล่นนะลิงโก้ หน้าตาเฉยเลยลิงโก้
เล่น
เอา มีเสียงด้วย เอา
มอน
ลิงโก้ ริงริงโก้อาริงริงโก้งงงง สองตัวงงกันมาทำอะไรแน่แบ่งกันแบ่งกัน มีของเล่นใหม่ต้องแบ่งกัน คนละมุมคนละมุมมา ซันนี่กับลิงโก้คนละมุม สนุกกันใหญ่เลยสองตัวนี้ทำอะไรนี่ เจ้าลิงโก้กับซันนี่ อยู่คนละมุม แทะไปแทะเขาบงกชของหนูแทะไป โอ้ยแทะกันใหญ่เลยเอา ลิงโก้ แอบแทะอะไรนี่ กินทุกอย่างเลยนะ ไหนซ้อนมั่ง บอกสิ สองตัวใช่ไหม นะซันนี่หรือลิงโก้ซน อยู่บนโต๊ะเย็น หลังตู้เย็น ซนสองตัวเหรอ ริงโก้ ริงโก้หรือซันนี่ซันนี่หันหลังให้แต่ลิงโก้นะแทะ แทะเขาบงกชหนูอ้าวแทะไปแทะไป มีความสุขกันจัง ว่าอย่าซนให้มากนะรู้ไหม ฮะไปแทะเขาบงกชเอา แต่
ไปเลย
ไปเลย <laughs> ซันนี่ไม่รู้เรื่องเลย ลิงโก้ทำอะไรจ๊ะ มีความสุขนะอยู่ในบ้านอะไรอีกแล้วเนี่ย ซันนี่ เดี๋ยวตกนะซันนี่เดี๋ยวตกนะซันนี่ เอาบนหลังตู้เย็นนี้ลงมา แอบมองอยู่นะว่าทำอะไรกันนี่เล่นอะไรกันสองตัวนี่ฮะ อย่ากัดตู้เย็นนะ แน่แน่อย่าแทะตู้เย็นนะลิงโก้ห้ามแทะนะ ซันนี่ไปไหนละ ฟังไหมเนี่ยฟังไหม ลิงโก้ทำอะไรจ๊ะ มีความสุขนะอยู่ในบ้าน เล่นอะไรกันจ้าสองตัว ซันนี่กับริงโก้ ริงโก้หัวสวยแล้วนะ ริงโก้ แยกไม่ออกเลยว่าตัวไหนริงโก้ซันนี่ สีเหมือนกันเลยนี่ แต่ริงโก้นี่สีจะออกเหลืองๆแล้ว ใช่ไหมริงโก้ นั่นเพิ่มความสวยแล้วใช่ไหม เอ้ย โอเคไหมลิงโก้ อย่าแกล้งน้องนะจ๊ะ ว่าไงจ๊ะสองตัว คุยกันคุยกัน
รักไหม
นะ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 ลิงโก้
พ่อต้องก๊อปปี้
เล่นกับน้องหน่อยสิลิงโก้
ก๊อปปี้
สองตัว ทำอะไรกันอีกล่ะ อยู่ด้วยกันรักกันนะลิงโก้ ลิงโก้อย่าแกล้งน้องนะลิงโก้นะ เขาโตทันแล้วนะจ๊ะ แน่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 แกล้งเขานะเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ ยายบอกว่าอย่าแกล้งน้อง จะแกล้งกันทำไมอยู่ด้วยกันทั้งวันนะมาแกล้งกันทำไมฮะ ทำความสะอาดให้น้องหน่อยแล้วเป็นพี่ที่ดี เป็นพี่ที่ดีความสะอาด ทำความสะอาดดีๆจ้าดีๆดีๆจ้าดีๆนะจ้าดีๆนะ
เด็กหญิงแอลลี่
ดีๆดีๆก็ ลิงโก้อย่าทะเลาะน้องนะ
ต้องตรงเข้าไป
รู้นะว่าขาไปทำอะไรนะฮะ ขานี่ยาวเลยนะยื่นเลยนะ ขายื่นขายาว แน่แน่แน่ นี่เรานี่เป็นพี่ยังไงนี่ไม่ช่วยดูน้องเลยฮะ